ปีหน้าปัจจัยในเรื่องของดอกเบี้ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับปีนี้ถามว่าทิศทางเป็นขาขึ้นเนี่ยเราให้กรอบถึงประมาณ 1,900 ก่อนแล้วเราดูว่าถ้าสามารถยืนพื้นที่ 1,900 ได้ดีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่ออีก100 เหรียญไม่ใช่เรื่องยาก
หลังจากราคาทองคำร่วงลงหนักในปีนี้จากดอลลาร์ที่แข็งค่าและเฟดที่เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยตลอดทั้งปี ส่วนปีหน้าทิศทางราคาทองคำจะเป็นอย่างไรรวมถึงกลยุทธ์การลงทุน วันนี้นะคะ เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณธนรัชต์ พสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทฮั่วเซ่งเฮงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ค้าทองอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะ
ปีที่ผ่านมาจริงๆราคามันค่อยๆย่อตอนที่เราพีคโควิดตอนนั้นทองขึ้นสูงครับแล้วก็คนก็มาเทขายเยอะแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยมันมีเรื่องสงครามรัสเซียยูเครนสุดท้ายแล้วสหรัฐอเมริกาก็ทยอยขึ้นดอกเบี้ยทองก็จะถูกกดลงมาแต่ระหว่างที่ลงมันก็มีขึ้นเป็นจังหวะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีประชุมเฟดพอขึ้นดอกเบี้ยทองก็ย่อคนก็ซื้อก็เล่นรอบแล้วก็รู้ว่ามันจะย่ออีกก็ซื้อก็มาอย่างเรื่อยๆแต่พอมาถึงปลายปีนี้เริ่มเปลี่ยนก็เหมือนกับรู้ว่าแนวโน้มการขึ้นดอกเบี้ยจะค่อยๆยุติลงในปีหน้าก็เลยเหมือนกับว่าคนก็เลยเตรียมที่จะซื้อเพื่อจะเก็งกำไรขาขึ้นในปีหน้าเพราะมองว่าเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยที่ตามมา แยกปัจจัยบวกปัจจัยลบก่อนนะครับปัจจัยบวกเศรษฐกิจอินเดียปีนี้เติบโต 7% น่าจะเป็นอานิสงส์ที่ดีเพราะว่าอินเดียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่ซื้อขายทองค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น demand จากอินเดียไม่น่าจะตกส่วนประเทศจีน คาดหวังในเรื่องของการที่มันจะเติบโตประมาณ 7% แบบสมัยก่อนเนี่ยคงไม่ได้แต่ประมาณ 3-5% ในปีหน้าพอเห็นภาพที่จะไปได้แล้วก็ประกอบกับเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ปีนี้เป็น Zero Covid ก็ปิดประเทศมาช้านานซึ่งจริงๆก็กำลังปรับนโยบายในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการฟื้นตัวของประเทศเพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะเห็นแรงอัดฉีดที่จะช่วยเหลือภาคเอกชนแล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจจีนให้ฟื้นตัวคิดว่าจะมี demand ในฝั่งที่เป็นธุรกิจจิวเวลรี่และฝั่งการลงทุนของจากประเทศจีนเพิ่มขึ้นฝั่งสหรัฐอเมริกาทุกคนก็คงไม่ได้กังขาเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเพียงแต่มองว่าทิศทางในการยุติการขึ้นดอกเบี้ยในปีหน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนซึ่งก็ต้องดูประกอบไปกับเรื่องของเงินเฟ้อว่าจะกลับมาหลอกหลอนอีกหรือเปล่าแต่ว่าถ้าคุมเรื่องเงินเฟ้ออยู่ก็อาจจะตามมาด้วยเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยซึ่งเป็นปัจจัยบวกโดยตรงกับราคาทองส่วนใหญ่แล้วการปรับขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆและสูงของสหรัฐอเมริกาจะตามมาในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำก็คือพยายาม soft landing ให้ดีก็คือเหมือนกับว่าพอเศรษฐกิจเริ่มที่จะมีการถดถอยลงก็จะต้องเริ่มย้อนกลับอีกด้านหนึ่งแล้วก็เริ่มลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและดีไม่ดีจะต้องมีเม็ดเงินที่ต้องเพิ่มเข้ามาเพื่อให้กระตุ้นในเรื่องของการลงทุนด้วยประมาณ7ครั้งที่มีเศรษฐกิจถดถอย5ครั้งทองปรับขึ้นค่อนข้างสูงอีก2ครั้งถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นทันทีแต่พอผ่านพ้นในเรื่องเศรษฐกิจที่ไม่ดีผ่านไปมันก็ดีกลับขึ้นมาถือว่ามีปัจจัยที่จะขึ้นได้เยอะส่วนปัจจัยลบก็คงจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจยุโรปในกรณีที่สหรัฐอเมริกาถ้ายังเจอปัญหาเงินเฟ้อที่ยังตามมาต่อเนื่องก็จะส่งผลกับยุโรปในเชิงที่หนักขึ้นถึงแม้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐถ้าจะผ่านพ้นไปได้เศรษฐกิจยุโรปก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของพลังงานที่เป็นต้นทุนที่สูงขึ้นก็ทำให้เป็นปัจจัยลบอาจจะส่งผลให้ค่าเงินยูโรอ่อนค่าลงก็ผลกระทบกับทองคำเล็กน้อยครับ คิดว่าปัจจัยลบปีนี้เห็นไปเต็มๆละในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าแล้วก็ทิศทางที่จับตาดูกันอยู่ในปีหน้าก็คือเรื่องของในไตรมาส 2 ไตรมาส 3 ที่เรียกว่าการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐน่าจะไปในทิศทางที่ยุติลงได้แล้วก็มาดูเรื่องเศรษฐกิจถดถอยที่จะตามมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทองคำในปีหน้าผมคิดว่าเรื่องของดอกเบี้ยจะไม่ใช่ประเด็นหลักเท่ากับปีนี้แล้วปีหน้าเราให้กรอบประมาณ 1,700 เหรียญถึง 1,900 เหรียญก็ต้องบอกว่าหลายคนก็ถามว่าจะขึ้นไปแตะ 2,000 เหรียญหรือเปล่าซึ่งทิศทางเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า 2 ครั้งที่ผ่านมาที่ขึ้นไปแตะ 2,000 เหรียญเนี่ยก็ขึ้นไปแตะแบบชั่วคราวแล้วก็ลงทันทีเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทิศทางเป็นขาขึ้นให้กรอบถึงประมาณ 1,900 ก่อนแล้วเราดูว่าถ้าสามารถยืนพื้นที่ 1,900 ได้ดีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่ออีก100 เหรียญไม่ใช่เรื่องยาก ปีหน้าทิศทางค่าเงินบาทแข็งค่าเพราะว่าถ้าดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าจากการที่หยุดการขึ้นดอกเบี้ยเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงประเทศเราก็กำลังเปิดรับนักท่องเที่ยวเข้ามาจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นเศรษฐกิจกลับมาเติบโตก็มีโอกาสที่เงินบาทจะแข็งค่าทำให้ราคาทองในประเทศอาจจะถูกกดดันได้เล็กน้อยเป็นช่วงแต่ว่าแรงขึ้นของ spot ทองคำเมื่อมาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ก็จะทำให้ราคา spot นำในเรื่องของค่าเงินได้เพราะฉะนั้นก็ทำให้นักลงทุนที่ถือทองก็ยังถือโอกาสซื้อในจังหวะที่ถูกเพื่อไปขายในช่วงที่ทำกำไรขึ้นไปได้ราคาบาทก็อยู่ประมาณ 28,000 ถึง 30,500 บาท คิดว่าสำหรับทองคำก็ยังเป็นปีที่ดีเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนชอบที่เป็นขาขึ้นมากกว่าขาลงเพราะว่าขาลงถึงแม้จะมีเงินเพื่อเก็บออมแต่เวลาเก็บออมไปเรื่อยๆแล้วยังลงไปเรื่อยๆบางทีก็ถั่วจนช้อนหักหรือบางคนก็บอกว่าเก็บจนไม่รู้ว่าจะรอจุดขึ้นเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาในการรอผลตอบแทนเราก็ยังมองภาพว่ารอบนี้เป็นรอบที่ใกล้ bottom มากเพราะฉะนั้นถ้าเก็บระยะยาวจริงๆต้องบอกว่าพอแตะแนวต้านที่เราให้ไว้ประมาณ 1,900 เหรียญเพื่อ test ว่าจะขึ้นต่อได้ไหมถึงจุด 1,900 เหรียญก็แนะนำทยอยขายสักครึ่งหนึ่งทำกำไรและอีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้เป็นต้นทุนที่จะไปต่อถ้าเผื่อมีโอกาสไปได้มือใหม่มือเก่าแนะนำเหมือนกันคือต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ต้องการศึกษาข้อมูลติดตามข่าวสารโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ข่าวสารเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่เข้ามาก็ทำให้ราคาเนี่ยมันเกิดความตกใจได้ง่าย สำหรับทางเราเป็นจุดที่ดีอย่างหนึ่งคือว่าจริงๆแล้วเรามีความพร้อมในเรื่องของการรับกับสถานการณ์เพราะว่าตอนที่โควิดจะเกิดเราก็คุยกันว่าถ้าเกิดโควิดแล้วนักลงทุนไม่สามารถที่จะมาทำธุรกรรมที่บริษัทได้เพราะว่าทุกอย่างถูก shutdown เราจะให้บริการเขายังไงก็เป็นที่มาของแอปพลิเคชัน Go Now ว่าทำให้ลูกค้ายังสามารถส่งคำสั่งซื้อขายแล้วก็ลงทุนได้ ทุกวันนี้จริงๆก็ยังมีลูกค้าเปิดบัญชีเยอะมากหลักพันต่อวันก็หลังๆเราให้ความสำคัญในเรื่องการพัฒนาระบบ IT พอสมควรเพราะผมคิดว่าโลกมีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่นในการปรับตัวว่าอะไรที่มันเป็นเทรนด์ใหม่หรือสิ่งที่คนต้องการเนี่ยเราพยายามที่จะ ให้บริการให้ตรงต่อเป้าหมายตรงเวลา คือหนึ่งลูกค้าเปิดบัญชีสะดวก แล้วไม่ได้ต้องมีหลักประกันมาวางแล้วไม่มีความเสี่ยงด้วยเราได้รับเงินลูกค้าเต็มจำนวนเราให้ทองทันทีลูกค้าขายกับเราตีหนึ่งตีสองก็ได้เงินเข้าบัญชีวินาทีนั้นเลย เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นอะไรที่ผมคิดว่ายังไม่ได้ทำได้ทุกที่ ซึ่งที่ผ่านมาใน segment เนี่ยผมว่าเราทำมาได้ดีครับมันก็เลยทำให้ผู้ใช้งานสะดวก
พบกันใหม่สัปดาห์หน้า Prachachat Wealth เล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผ่านทางเพจ Facebook Prachachat และ YouTube ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ